สวัสดีค่ะพี่อ้อมค่ะคุณยาทองรันใหม่นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานจังหวัดราชบุรีค่ะ สิ่งที่ได้เมื่อวานนี้นะคะ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็สนุกสนุกแต่ความสุขมันเริ่มต้นแค่ความสนุกแต่พอเราเริ่มไปกลางๆเรื่องค่ะเราจะรู้ว่าสิ่งที่ได้เนี่ย มันเยอะมากทั้งการ คิด วิเคราะห์ การนำสิ่งที่เราได้อะค่ะจากท่านวิทยากรเองจาก เพื่อนๆเองว่าจะปรับใช้ยังไงนะมีเทคนิคมีทุกอย่างแฝงอยู่ในสิ่งที่อาจารย์สอนทั้งหมดสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันแฝงด้วยสิ่งที่เราต้องนำไปใช้ในการทำงานของเราค่ะ แล้วก็รู้สึกอยากขอบคุณ นะสำนักงานจังหวัดอยู่แล้วที่ พยายามทำให้พวกเรา อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขถึงงานมันจะหนักขนาดไหนก็ตามแต่ว่าหัวหน้าสำนักงานก็คือ ช่วยให้มันได้ง่ายขึ้น ค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านวิทยากรแล้วก็ทีมงานที่ สนุกมากค่ะไม่เคยแบบอบรมมาเยอะมากค่ะแต่ว่าครั้งนี้สนุกแล้วก็ได้ทุกอย่างที่อาจารย์สอดแทรกมาในเนื้อหาทั้งหมดอันนี้เข้าใจมากแล้วก็จะนำไปใช้ในการทำงานให้ดีขึ้น